สำหรับ 9 คนที่พลอยเลือกกำจัด เราได้เตรียมวัตถุดิบหลักที่เหมาะสมไว้ให้พวกคุณแล้ว ในห้องซูเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef
พวกคุณมีเวลา 60 นาทีในการทำอาหารนะคะ และมีเวลาอีก 3 นาทีในห้องซูเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef ซึ่งพวกคุณต้องทำอาหารจากวัตถุดิบหลักให้เป็น อาหารสุดหรูระดับโรงแรม 5 ดาว
โรงแรม 5 ดาวเนี่ยไม่ได้กังวล กังวลวัตถุดิบที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มันจะทำเมนู 5 ดาวได้จริงไหม
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
อะไรอ่ะ ขิงจ้า อะไรอ่ะ ขิง
โบแล้วขิงทำอะไรอะคะ
โห ขิงไอ้ข้างๆเนี่ยทำอะไรดีวะไอ้ชานนท์บัวลอยน้ำขิงไหมพี่
ก็เหมาะอยู่นะฮะ ขิงกันไปกันมาได้ขิงเลย
น้ำขิงจ้า เจ็บคอพอดีเลยเจ็บคอ
ไปไม่ถูกเลย
แล้วจะให้ทำอะไรกับขิงอะเป็นเมนู fine dining ที่ทำมาจากขิง
มันคิดไปด้วยหยิบไปด้วยอ่ะ โอ้โห ยากนะ
วันนี้ถ้าต้องซอยขิงแบบซีซั่น1ผมก็พร้อมทำนะ ผมจะซอยให้ยับเลย
และโจทย์ในครั้งนี้นะคะ เคยถูกใช้เป็นบททดสอบใน MasterChef ซีซั่น1เป็นโจทย์ที่สุดแห่งตำนานความยาก
กลับมาได้แล้วแน่เลย
และโจทย์นั้นก็คือ
แค่ฟังว่าโจทย์ในตำนานก็ขนลุกแล้วมันเดาออกอะ
เรื่องหนึ่งมันมีโจทย์เดียวที่มันเป็นโจทย์ที่นรกที่สุด
ไปแล้ว
โอ้โหอันนี้ของจริงปะคะ
กับซีซั่น1นะ อย่างนี้จ้ะ ซีซั่นนี้อย่างนี้จ้ะ
ไม่ไหวอะแบบเฮ้ยอย่าบอกนะว่าให้ทำอย่างนั้นไม่สามารถนะ
Layer Cake หรือเค้กหลายชั้นค่ะ
โอ้ย
ลิซ่าครับ
ค่ะ
เห็นโจทย์นี้แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
เหมือนแบบว่ามันทำไว้เพื่อหนูเลยค่ะ ครั้งนี้หนูไม่ยอมแพ้ หนูบอกตัวเองว่าถ้าวันไหนก็แล้วแต่ที่หนูจะเจอโจทย์เค้กอีก หนูจะทำให้แบบมีสติ
ในซีซั่นแรก คุณผ่าน layer cake 4 ชั้นมาแล้ว สำหรับ MasterChef All Stars เราต้องการ layer cake 6 ชั้นค่ะ
โอ้โห รอบนี้นี่จ้า6 ชั้น ตายแล้วคุณพระคุณเจ้า
ตายครับ ตายสถานเดียว
เราต้องการเค้ก 6 ชั้น อย่างนี้ค่ะ
My God
อุ้ยชั้นเท่ากันแบบเป๊ะๆเลยอะ
ซึ่ง layer cake 6 ชั้นที่เราต้องการก็คือ 1. คุณจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำเนื้อเค้กและชั้นครีม 2. รสชาติความอร่อย 3. เนื้อเค้กแต่ละชั้นจะต้องมีความหนาเท่ากันทุกชิ้น จะต้องไม่ต่ำกว่า 2 เซนติเมตร
คือตอนนี้ไม่ต้องอวยพรใครแล้ว ได้แต่อวยพรให้ตัวเองโชคดีค่ะ
พวกคุณมีเวลา 2 ชั่วโมง พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ไปค่ะ
กล่องใบใหญ่มากอยู่ด้านหลังกรรมการอีกแล้ว ครั้งนี้มันจะต้องเป็นฝันร้ายอีกแน่นอนค่ะ
ใหญ่มากเลย
และบททดสอบในรอบนี้นะคะก็คือ Invention Test หรือบททดสอบความคิดสร้างสรรค์
และโจทย์ที่คุณจะต้องเอาตัวรอดในรอบนี้ก็คือ วัตถุดิบแห่งอนาคต
คืออะไรอ่ะ
Alien
อะไรคืออนาคต วัตถุดิบแห่งอนาคต เฮ้ย อนาคตไหนวะ
มันฟังดูแบบโมเลกุลาร์วิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ไม่ใช่คนใฝ่รู้ไง อ่ะรอเปิดแล้วกัน
และวัตถุดิบนั้นก็คือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยแมลงค่ะ
และวัตถุดิบนั้นก็คือแมลงหลากหลายชนิด
จะทำอะไรกับมันดี ตายแล้ว
อื้อหือ
จิ้งหรีดขาว วงเทวันตั๊กแตนชลดาก็มา คือมาหมดเลย โอ้โห
แม่ลงมาเลย
ลงมาเลย
อยากจะกรี๊ดแบบตกใจมาก โชคดีมากที่เอาตัวเองรอดออกมาได้ ไม่นั้นคงหน้าซีดหรือว่าเป็นลมอยู่ตรงนั้นแล้ว
แมลงคือแหล่งอาหารของอนาคต องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติได้เริ่มส่งเสริมให้แมลงเป็นแหล่งอาหารของคนทั่วโลก เพราะปัจจุบันความต้องการอาหารมีมากขึ้นกว่าเดิม และแมลงจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มความมั่นคงทางด้านอาหาร
แต่หน้าตาของแมลงไม่น่ารับประทานนัก ดังนั้นพวกคุณทุกคนจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อรังสรรค์อาหารจากแมลงให้ออกมาสวยงามและน่ารับประทานที่สุด
มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายนะ ด้วยความที่หน้าตาแมลงคนไม่อยากทาน แล้วเราต้องเปลี่ยนหน้าตาของมันให้มันดูน่าทานขึ้น ให้แบบกินไปแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แมลงนี่หว่าอะไรเงี้ย
พวกคุณมีเวลา 60 นาที ในการที่จะรังสรรค์เมนูจากแมลงให้ออกมาเป็นจานที่ดีที่สุด และถ้าใครทำออกมาได้แย่ คุณก็จะหมดสิทธิ์ที่จะอยู่รอดใน MasterChef Kitchen นะคะ ทุกคนพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ไปค่ะ
ในรอบกล่องปริศนาหรือ Mystery Box Quest คือผู้ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดทำให้เขากลายเป็นผู้ชนะและเป็นหนึ่งเดียวที่จะได้กุมชะตาของผู้เข้าแข่งขันที่เหลืออยู่
ขอต้อนรับเข้าสู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef Quest คือผู้ชนะในรอบกล่องปริศนาทำให้คุณได้รับสิทธิพิเศษเหนือคนอื่น
ๆ ชะตาชีวิตคนอื่นอยู่ในกำมือสนุกแน่
ๆ และโจทย์ในการแข่งขันบททดสอบความคิดสร้างสรรค์หรือ Invention Test ก็คือ การทำไอศกรีม
ไอศครีมฟังง่ายทุกคนก็ทำได้ปั่น liquid nitrogen แป๊บเดียวเป็นก้อนแล้ว
แต่คุณคิดว่าเมื่อโจทย์เป็นของ MasterChef All Star จะเป็นไอศกรีมธรรมดาธรรมดาหรือเปล่าล่ะ
ไม่น่าจะใช่นะคะ
ไม่ใช่แน่นอนครับ เพราะคุณจะต้องสร้างสรรค์ไอศกรีมรสชาติตามอาหารต้นแบบ
ไอศครีมรสชาติแรกที่คุณจะต้องสร้างสรรค์ก็คือ ไอศครีมรสบัวลอยไข่หวานครับ
บัวลอยไข่หวานง่ายที่สุดแล้วนะ
บัวลอยไข่หวานเป็นขนมหวานไทย มีรสชาติหวานมันเหมาะสำหรับเอามาทำไอศครีมอยู่แล้ว ใครได้ไปถือว่าง่ายมาก
ไอศกรีมรสชาติที่ 2 ที่คุณจะต้องสร้างสรรค์ก็คือ ไอศกรีมรสส้มตำปูปลาร้า
โอ้โห คือปกติกินกันจกกันเป็นจานๆไม่ใช่หรอ
ถึงแม้ส้มตำจะเป็นอาหารที่ทุกคนคุ้นเคย แต่การที่จะทำออกมาเป็นไอศกรีมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
โอ้ วันนี้จะต้องมากินแบบเย็นๆเป็นก้อนเนี่ยนะบ้าไปแล้ว โอ้โห
และไอศครีมรสชาติสุดท้ายที่จะต้องสร้างสรรค์ก็คือ
โอ้โห ลาย
ไอศครีมรสชาติปลาดุกย่างสะเดาน้ำปลาหวาน ซึ่งเป็นอาหารไทยภาคกลางมีรสชาติที่หลากหลายคือหวานเค็มขมและมันการสร้างสรรค์ไอศครีมรสชาตินี้ถือว่าท้าทายเป็นอย่างมาก
โอ้โหโจทย์มันยากเขาบอกไอติมมาง่ายแต่พอเปิดกล่องวัตถุดิบมาคือมันไม่ใช่มัน contrast กันโดยสิ้นเชิงคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วนะวันนี้
คุณพร้อมที่จะรับสิทธิพิเศษหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
สิทธิพิเศษข้อแรกที่คุณจะได้ก็คือ คุณไม่ต้องทำอาหารและผ่านเข้ารอบไปเลย และคุณยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกเมนูชนิดไหนก็ได้ให้กับเพื่อนของคุณทุกคน เชิญเอาป้ายชื่อมาวางได้เลยครับ
บัวลอยไข่หวานในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดเราก็อยากให้คนใกล้ตัวคนที่เป็นเพื่อนคนที่เขาดีกับเรา น่ากลัว เลือกส้มตำปูปลาร้าให้ลิซ่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ลิซ่าชอบกินมากๆนี่ไงจัดให้สมใจ สำหรับสะเดาน้ำปลาหวานปลาดุกย่างเป็นเมนูที่ยากที่สุด ตอนนี้คู่แข่งอันดับหนึ่งคือพลอยจะมาให้ใจดีกับพลอยไม่ได้หรอก ไม่ได้มีแค้นแต่ก็จำได้ไงว่าเขาทำอะไรเราไว้
เดียวคือผู้ที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างดีเยี่ยม จนทำให้เขากลายเป็นผู้ชนะในรอบกล่องปริศนา และเกมการแข่งขันในรอบต่อไป เดียวจะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของทุกคน
ขอต้อนรับเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef
ค่ะ
และโจทย์ในวันนี้คือบททดสอบความคิดสร้างสรรค์หรือ Invention Test จะไม่เหมือนเดิม นั่นก็คือเมนูในความทรงจำแต่ไม่ใช่ของพวกเรา
เอาของใครเนี่ย
แต่เป็นความทรงจำของ3คนนี้ครับ
โอ้โห เป็นแชมป์ซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3เรียงกันเลยค่ะ โอ้โห
ขอต้อนรับแก้ว First Max แชมป์ MasterChef ประเทศไทย โจทย์ในวันนี้คือความทรงจำของพวกคุณทั้ง3คน มีความพิเศษและเรื่องราวอย่างไรบ้างครับ
เมนูในความทรงจำของแก้วก็คือ
ว้าว
สปาเกตตี้มีทบอลค่ะ
โอ้โห ความทรงจำวัยเด็กของแก้วสปาเกตตี้มีทบอลจ้า คือแบบต่างจากเราลิบลับ
อันนี้เป็นเมนูแรกที่ทำให้แก้วรักในการทำอาหารนะคะ ก็คือตอนที่แก้วอยู่9ขวบอะค่ะน้องชายอยากกินเมนูนี้ แล้วแก้วก็ลองทำเป็นครั้งแรก ซึ่งมันก็ออกมาแย่มากๆ แต่ว่าน้องกินอย่างอร่อยมากเลยค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบมีความสุขในการทำอาหารเป็นครั้งแรก
อุ้ยอายุ9ขวบทำสปาเกตตี้มีทบอลตอนเรา9ขวบน่าจะเป็นไข่เจียว
และเมนูในความทรงจำของเฟิร์สคือ
เอ้า ไข่ป่ามค่ะ ถ้าแบบพูดเหนือได้ไข่ป่ามนี่ก็น่าจะผ่านปากทุกคนมาแล้วค่ะ
ไข่ป่ามเป็นเมนูที่ผมทานบ่อยๆตอนเด็ก ตอนที่ไปขายของที่ตลาดกับแม่นะครับ ส่วนรสชาติของไข่ป่ามมีรสชาติเค็มมัน นุ่มและหนึบมีกลิ่นหอมของใบตองย่างถ่านที่เป็นเอกลักษณ์ ถึงจะเป็นอาหารพื้นบ้านง่ายๆนะครับ แต่ว่าจะทำยังไงให้มีความคิดสร้างสรรค์และน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิม
เมนูในความทรงจำของแม็กคือ ชูครีม ชูครีมเป็นเมนูขนมเมนูแรกที่แม็กหัดทำตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 3 ทำครั้งแรกมานะครับ ออกมาได้แย่มากนะครับ แต่แม็กก็ไม่หมดความพยายามทำจนสามารถออกมาเป็นชูครีมอย่างที่เห็นนี้ได้นะครับ
ยาก มาก
โจทย์ในวันนี้ก็คือการสร้างสรรค์เมนูในความจำของทั้ง3คน ให้ออกมาเป็นรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม
เมนูทั้ง3เนี่ยยังเป็นเมนูนี้อยู่แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องสร้างสรรค์ให้มันออกมาไม่เหมือนเดิมซึ่งอันนี้ยากยากไปกว่าเดิม
สิทธิพิเศษอย่างแรกที่เดียวจะได้รับก็คือ
<laughs>
เดียวไม่ต้องทำอาหารนะครับและได้ผ่านเข้ารอบไปได้เลย
ขอบคุณค่ะดีใจมากเลยค่ะ
และ คุณยังมีสิทธิ์เลือกเมนูชนิดไหนก็ได้ให้กับเพื่อนของคุณทุกคนครับ
ค่ะ
เดียวคิดว่าเมนูไหน ที่สร้างสรรค์ออกมาเป็นเมนูในรูปแบบใหม่ได้ยากที่สุด
จริงๆแล้วไข่ป่ามมันเป็นเมนูที่ง่ายค่ะแต่สร้างสรรค์น่าจะยากค่ะ
ถ้าคิดว่าไข่ป่ามยากที่สุด เดียวจะเลือกให้ใคร
พี่รัฐค่ะ
อ้าว คนที่สองคือใคร
พี่แบงค์ค่ะ
ขออีกคนหนึ่ง
ให้เป็น เตยค่ะ เดี๋ยวว่าโจทย์นี้น่าจะท้าทายเตย
แล้วถ้าเกิดทำไม่ดีล่ะ
ก็เอาใจช่วยให้ทำให้ดีค่ะ
ตกลงคุณอยากกำจัดใครเนี่ย
ค่ะเอาจริงๆนะคะมาในวันนี้รอบ10คนนะความรู้สึกเดียวเปลี่ยนค่ะเพราะว่าถ้าจะมีการจะต้องออกจากการแข่งขันนะคะเดียวไม่อยากจะ ให้เป็นเพราะเดียวเล่นเกม
สรุปว่าตอนนี้เล่นเกมอยู่หรือเปล่า
เดียวพยายามเลือกให้เหมาะสมที่สุดค่ะ
สรุปเล่นอยู่หรือเปล่า
เล่นค่ะแต่
อสรพิษ
Haley Konya, H group.